14 เมษายน 2567 นะคะ งานก่อสร้างลานสู่สูญนี้นะคะ ก็มีหลายส่วน ส่วนที่ก่อสร้างเมนก็ยังทำกันไปนะคะ แล้วก็ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องระบบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นทีมงานที่อยู่เบื้องหลังมาตลอดนะคะ วันนี้เราจะเปิดเบื้องหลังให้เป็นเบื้องหน้ากันค่ะ แล้วก็เห็นน้องๆนะคะ นี่เป็นแค่บางส่วนค่ะ เรามาช่วงใกล้เที่ยง ก็จะมีบางส่วนที่ไปพักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าทีมงานไฟฟ้า กับงานที่จะมาเตรียมงาน ฌาปนกิจ หลวงปู่ของหลานๆทุกคนเป็นยังไงบ้างนะคะโหเราเห็นนี่ค่ะ เนาะนี่เป็นพี่หม่ำนะคะ กับน้องๆ ตอนนี้ก็อยู่เสียเป็นสวมหน้ากากกันหมดเลย <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เป็นงานที่ต้องเรียกว่าใช้ความชำนาญเป็นพิเศษ ก็จะได้ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเปิดหน้ามาหน่อยสองคนแนะนำตัวครับนี่เป็นศิษย์เก่าชื่ออะไรลูก
ชื่อวีครับผม ครับ
ไม่ได้เข้าวัดนานหรือยัง
นับเข้ามา
อาจจะทำครับ
ไม่ได้เข้าประมาณสัก10 ปีได้มั้งครับ
10 ปีค่ะแต่จำได้นะคะเพราะว่ายังอยู่นะตอนนั้นอาก็ยังเป็นครูบีก็ยังอยู่
เป็นคนวางระบบไฟที่ห้องสื่อ
เป็นคนวางระบบไฟทั้งหมู่บ้านน่ะเนาะ
ของเก่าน่าจะลืมหมดแล้วมั้งครับ <chuckles> เพราะว่า
ต้องถามคนนี้
<chuckles> ต้องให้น้องรุ่นหลังๆครับเพราะว่ารุ่นก่อนๆเขาน่าจะรื้อของเก่าไปหมดแล้ว
มางานนี้เราวางระบบไฟฟ้าในพี่หม่ำนะคะ
ต้องให้ดู ต้องเรียกหม่ำอะ
มานั่งด้วยกัน
ไหนตอบอาหน่อยช่วยกันคุยช่วยกันคุย
คุยช่วยกันคุย
งานนี้ค่ะเป็นงานสำคัญเนาะของชาวอโศกเลยไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่เนาะเป็นงานสำคัญของสมาชิกขามมาด้วยเป๊กมาด้วยลูก เธออยู่ปัจจุบันที่จะรู้ งานระบบไฟฟ้าลานสู่สูญเนี่ยวางแผนกันยังไงครับใครตอบอาได้เลย
งานไม่มี
คร่าวๆก็ได้เป๊กรู้ไหม
ที่ได้รับมอบหมาย
เป๊ก
ต้องถามพี่อาร์ตครับพี่อาร์ตจะรู้เยอะสุด
แล้วเราได้รับมอบหมายทำอะไร
ทำอะไรตอนนี้เราทำอะไร
ผมทำไฟบนเรือครับ
เออ
บนเรือของแขก VIP
เล่าส่วนนี้ก็ได้
เรือรับแขก VIP
ครับ
ครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เสร็จหมดแล้วครับเหลือใส่ปลั๊กอีกสองสามตัวก็เสร็จแล้วครับ
แล้วที่เห็นทำกันอยู่เนี่ย
แล้วอันนี้คือทำอะไรครับ
ทำ เสาไฟแสงสว่างครับ
บริเวณไหน
บริเวณลานสวนศูนย์เนี่ยแหละครับ
ใช้ในช่วงงานใช่ไหม
นี่ก็เป็นเสาไฟ
ใช่ครับ
เดินระบบไฟกันหรือยังครับตรงนี้
ก็ เดินไปบ้างแล้วครับอ่ะน่าจะประมาณ60-70%แล้วครับตอนนี้ก็จะเป็นกระจาย เหมือนมี นโยบายอยากให้มันสว่างสวัยทั่วพื้นที่ครับ
เพราะว่างานที่จะประชุมเพลิงหลวงปู่เนาะเป็นงานช่วงภาคกลางคืนค่ะก็จะเป็นงานที่จะต้องใช้ระบบไฟฟ้าอย่างมากเลยเราในฐานะหลวงปู่เนาะเราก็ถือว่าทำงานสำคัญนะเพราะว่าแขกเรือเราก็จะมาจำนวนมากในความรู้สึกของเราที่มีกับหลวงปู่มาตลอดเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างเอาบีก่อนนะ นานๆเจอ
เอาน้องกันดีครับ
เอาพี่หมามาพี่หมามา
ก็
อยู่เบื้องหลังกันมาตลอดนะคะอยู่เบื้องหลังกันมาตลอดจริงๆทีมนี้ค่ะไม่ค่อยได้อยู่เบื้องหน้าบางทีก็หาไม่เจอ
ทั้งไฟแดดไฟไม่แดดทำมาหมดแล้ว
เป็นงานที่หลวงปู่ เรียกว่าชื่นชมหลายอย่าง เพราะว่าเขาทำทั้งระบบไฟฟ้าของชุมชน แล้วก็ทำในเรื่องของไฟแดดด้วยโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นหนึ่งในงานที่หลวงปู่คิดว่าอยากจะให้เกิดต่อไปในอนาคตด้วย พี่หม่ำดู วิสัยทัศน์ของหลวงปู่ในเรื่องนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อืม พูดไม่ถูกเหมือนกันครับว่า ก็ ส่วนผมเองก็ได้มาร่วมอย่างเงี้ยครับก็ เหมือนผมได้มาเรียนรู้ที่นี่ครับแล้วก็ได้ทำงานได้ช่วยได้เรียนรู้ได้อะไร ก็อย่างงานรอบนี้ก็อยากตั้งใจจะมาช่วยให้มันเต็มที่ครับ ว่าน่าจะ แล้วก็จะช่วยตลอดไปนะครับในส่วนของ ที่หลวงปู่ได้วางไว้กิจกรรมอะไรต่างๆ ถ้ามีงานเกี่ยวกับระบบไฟระบบอะไรที่เราพอได้ทำได้มี ส่วนร่วมที่จะช่วยเหลือได้อย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามมา สานต่อ อันนี้ครับ ที่วาง ประมาณครับ
หม่ำก็ยินดีนะคะ ที่จะมาช่วยงานวัดตลอดเวลาอ้าวเป๊กในฐานะที่ตอนนี้เรายังอยู่สมาสิกขาเนาะ เป็นไงบ้าง เราอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่พอสมควรเนาะเจอหลวงปู่บ่อยมาก ตอนนี้ไม่มีหลวงปู่แล้ว มีแรงทำงานไฟฟ้าต่างๆ นานาหรือเปล่าเอ่ย
ครับ ส่วนตัวผมก็ เป็นตอนนี้ก็ยังศึกษาอยู่ครับ ก็ พยายามศึกษาเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุดครับ แบบที่ แต่ก่อนตอนที่หลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เคยหลวงปู่เคยพูดว่าทำต่อไปครับ ก็ ถึงหลวงปู่จะไม่อยู่แล้ว ผมก็ยัง ถึงงานนี้จะเป็น โอกาสทำงานครั้งสุดท้ายที่ก่อนที่จะเผาร่างหลวงปู่ผมก็จะ พยายามทำให้มันเต็มที่ครับ พยายามศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้น ให้เก่งขึ้นกว่านี้
สาธุสาธุทำต่อเลยลูก อ๋อเห็นแล้วนะคะ ก็อย่างที่เป๊กบอกนะคะทำแล้วทำอยู่ แล้วก็ยังจะทำต่อยังจะสารงานของหลวงปู่ต่อไปนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาลูกหลานทุกคนด้วยค่ะ เจริญธรรมทุกคนครับ <chuckles>